โอ้โส้ฉกเซลเลยมั้ยฉีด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 โอ้จ้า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 โอ้ทำอะไรนะโอ้ก็แล้วกันอ่ะมีอ๋อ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 โอ้อีกอ่ะโอ้ทิมูมาทิมูมาทิมูมาจ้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 าโอ้ก็ดาวอีกอ่ะอีกอ่ะโอ้ทำไมกันอยู่ทำไมกันอยู่ทำไมกันอยู่จ้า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 